ก็กราบสวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาอ่านมังงะเรื่องสุดยอดลูกเขยอมตะในตอนที่ 30 กันแล้วนะครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันผมขอฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ตัดเข้าสู่เนื้อหาคลิปกันเลยครับผม เงียบๆหุบปากซะ ฉันจะทำอะไรก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตระกูลเชียร์อยู่แล้ว เหมือนที่คุณเคยพูดไว้นั่นแหละ เพราะฉะนั้นฉันจะทำอะไรก็เรื่องของฉัน คุณไม่ต้องมายุ่ง เหลียนจื้อเฉียน นี่นายเป็นบ้าไปแล้วเหรอ ปล่อยพ่อฉันเดี๋ยวนี้นะ ผมจะไม่ยุ่งกับตระกูลเชียร์อีกต่อไป ผมไปแล้วนะ หลิน หลินจื้อเฉียน แกกล้าที่จะทำร้ายฉันเหรอ ทำให้ได้เหมือนที่พูดก็แล้วกัน อย่ากลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีกนะ ขอบคุณที่ช่วยพวกเราในวันนี้นะ ไม่เป็นไร นายก็เหมือนเพื่อนฉันนั่นแหละ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ปัญหาปัญหานายก็ตาม และนายยังช่วยฉันหาพวกขี้โกงสิบแปดมงกุฎของเมืองโบราณแห่งนี้ด้วย นายคิดจะไปไหนน่ะ ประธานเกาผมไม่ได้ทำนะ ไม่ใช่ความผิดของผม ก้าวอี้หลงบอกให้ผมทำ ที่จริงผมไม่อยากทำแบบนี้เลย โปรดยกโทษให้ผมด้วย ฉันสั่งให้ปิดร้านของนายและออกไปจากที่นี่ ไม่ต้องมาขายที่นี่อีก ฮ่าฮ่าฮ่าดูไปดูมา นายก็ค่อนข้างหล่อเหมือนกันนะเนี่ย นี่คุณควบคุมตลาดนี่ทั้งหมดเลยเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่านายอยากไปดูรอบๆไหมล่ะ เดี๋ยวฉันพาไป เฮ้ย นี่นาย ฉันกำลังพูดกับนายนะ ไม่ฟังกันเลยเหรอ ได้เลย ฉันก็อยากดูเหมือนกันว่ามีของโบราณอะไรบ้างนะชั้นที่หนึ่งคือร้านส่วนตัวทั่วไป และชั้นที่สองคือร้านที่ขายแต่ของมีคุณภาพและหายาก จะมีอะไรบ้างที่เราสามารถช่วยในการบ่มเพาะของเราได้นะ นี่มันอะไรนะ มันคือหินที่เพิ่งซื้อมาเมื่อปีก่อนนี้เอง ฉันไม่รู้ว่ามันมาจากที่ไหนและมาราคาประมาณเท่าไหร่ แต่มันเป็นหินที่หายาก ฉันเอามาเก็บไว้ที่ชั้นสอง เอาออกมาให้ฉันดูได้ไหม ได้สิ ฉันรู้จักของนี้ ถ้านายชอบ เก็บไว้ก็ได้นะ จริงเหรอ ขอบใจนะ แต่ฉันจะไม่เอาฟรีหรอก ฉันจะแลกโดยการช่วยเหลือรักษาพิษในตัวคุณ ฮะ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับมังงะเรื่องสุดยอดลูกเขยอมตะในตอนที่ สามสิบ นะครับผม ส่วนตอนต่อไปน่าจะประมาณอีกหนึ่งอาทิตย์หรือไม่ก็หนึ่งเดือนนะครับผม ผมจะทำการแปลให้เร็วที่สุดนะครับผม